โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่กับผมจอมมารอีกแล้วนะผมในแคนแอปเปิลทองคำนะผมวันนี้นะผมจะมาเล่นเกมแฮปปี้คนเลี้ยงหมูนะซึ่งวันนี้ผมติดมากๆเลยนะผมก็อาจจะเป็นเกมที่มาใหม่แล้วก็อาจจะเป็นคนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ก็จะมาเล่นให้ดูกันเพราะผมชอบนะครับไม่มีอะไรแค่นั้นเองเพราะผมชอบนะครับใครชอบไม่ชอบไม่รู้ผมชอบนะครับใครอยากจะตามมาเล่นด้วยก็ตามมาแล้วใครที่อยู่ตั้งแต่สมัยยุคแบบ Facebook เปิดตัวแรกๆหรือยุคไฮไฟโอ้โหพูดแล้วดูแก่เลยวะนะครับก็ก็คือจะเคยเล่นเกมนี้แน่ๆนะครับก็แต่ถ้าเกิดใคร อ่าใครจะมาเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง UID ไว้นะครับแล้วก็อ่าแอดมาได้ผมรับเพื่อนนะครับถ้าเพื่อนไม่เต็มนะเดี๋ยวแต่ว่าห้ามวางยาหมูผมนะครับผมขอขออย่างเดียวคืออย่าวางยาหมูผมนะครับผมโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับผมนี่เรา login รายวันก่อนนะครับก็ได้ห้าสิบเพชรนี่แจกเพชรมาแล้วนะครับ โอ้โหนี่ครับก็จะมีคนมาโอ้โหเดี๋ยวหมูหิวครับถ้าขึ้นรูปนี้คือหมูหิวนะครับให้อาหารก่อน อ่า ก็จะมาเล่นให้ดูกันนิดหน่อยนิดหน่อยนะวันนี้คือผมจะมาผสมมาเพราะว่าที่ว่างในฟาร์มผมเนี่ยแล้วก็ผมกะจะทำให้มันเวลสามสิบด้วยนะครับเพราะว่าเนี่ยตอนนี้นะผมเวลยี่สิบเก้าแล้วนะแล้วก็อีกนิดนึงจะเวลสามสิบแล้วดูหลอด อี เอ็กซ์ พี นะครับเพราะว่าถ้าเวลสามสิบเนี่ยมันจะอัพคอกได้ครับทุกคนจะสามารถใส่หมูได้สิบแปดตัวนะครับซึ่งตอนนี้มันจำกัดแค่ สิบสองนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวหิวน้ำนะครับก็ให้กินน้ำก่อน โอเคนะครับก็เดี๋ยวจะมาทำให้เวลขึ้นกันเลยอันดับแรกก็ตอนนี้ผม login รายวันไปแล้วเพราะฉะนั้น quest รายวันก็ต้องมาแล้วนะครับนี่ภารกิจรายวันนะครับใช้ item ยาเร่งโต สองครั้งอ่ะได้ครับแล้วก็ไปซื้อยาเร่งโตมาที่ร้านค้านะครับ item เร่งโตคืออันนี้นะครับซื้อมาเลยสองอันโอ้โห หกหกเจ็ดหมื่นนะ <laughs> เร่งโตตัวไหนดีเรามาเร่งโตน้องพิกซี่ดีกว่านะครับนี่พิกซี่นี่เป็นแม่พันธุ์ที่ดีนะเห็นเขาว่าอย่างนั้น เร่งโตไปเลย เฮ้ยมึงใช้ทีเดียวโตเลยเหรอ โอ้โหแล้วกูอยากใช้อีกอะทำไงดีอะกู ใช้อีกได้ไหม ไม่ได้แล้วโตแล้ว อ่าใช้ตัวผู้ก็ได้นะครับ เรามาใช้ของหมูตัวผู้กันดีกว่าใช้ กระต่ายหรือปีเตอร์แพนเลยทุกคน ใช้ปีเตอร์แพนแล้วกันนะ เออ ปีเตอร์แพนเติบโตเลยหรือเปล่า ก็ยังไม่โตนะปีเตอร์แพนเรา เอ้ยโตแล้วนี่หว่าโตเลยโอเคครับก็อ่ะใช้ภารกิจเสร็จแล้วไหนได้นมละ ปึ๊บโอเค ต่อไปเก็บเหรียญผู้ทำลายล้างวางยา ถ่าย วางยาแล้วโอเคต่อไป ผสมพันธุ์รายวันผสมพันธุ์หมูของผสมพันธุ์หมูของคุณกับเพื่อน โอเคสองครั้งเพราะฉะนั้นได้เลยครับอันนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าผมจะผสมพันธุ์อยู่แล้วก็พิกซี่เลยแล้วกันนะครับ เอาพริกซี่นะครับ ผสมพันธุ์กับหมูของเพื่อนนะครับ ก็เอาเป็นหมูทองนี่แหละ เอาเป็นตัวไหนดี เป็นปักหรือเปล่าดีนะ เป็นปักของไนท์แล้วกันครับ ห้าหมื่นเนี่ย พิกซี่นะครับ ผสมกับปลั๊กห้าหมื่น โอเค แล้วก็สองใช่ไหม ก็ไอตัวนี้นะครับ ผสมกับ ไนท์อีกแล้วเหรอ <laughs> เพราะว่าไนท์มีแต่สีส้มครับ ตัวอื่นมีก็มีเหมือนกันนะ อ่ะคนนี้ก็ได้โจรสลัดอ่ะ เอ๊ะหรือว่านี่สามหมื่นอ่าสามหมื่นของไนท์ก็เหรอเอาเนี่ยแบ่งปันให้คนอื่นบ้างนะครับ อ่ะ โอเค เฮ้ยเงินผมจะหมดว่ะ เฮ้ยผมแปรรูปหมูไว้นี่หว่า โอ้โห เอาแล้วรวยเนี่ยห้าแสนเฮ้ย level up เลย อายาสามสิบแล้วนะครับสามสิบแล้วเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการอัพเงินพอแล้วนี่นะสามแสนเก้านะครับ แล้วก็มีหมูสองตัวแล้วในนี้นะครับ เราจะยังไม่เร่งคลอดละกันเนาะ เพราะว่าเราจะอัพนี้ก่อนนะครับ อัปเกรดเลย ใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ โอ้เวลานานจังเลยอ่ะ <laughs> เอาละเพชรในมือสั่นอีกแล้วนะครับเอาเดี๋ยวค่อยใช้เพชรแล้วกันนะ เรามาดู เรามาดูนี่ก่อน ภารกิจรายวันต่อไปนะครับ เราผสมพันธุ์เสร็จแล้ว ขายหมูให้ระบบสามตัวนะครับ ก็คือ ก็คือขายหมูให้ระบบก็คือเราไม่ได้เอาไปแปรรูปนี้นะ เดี๋ยวถ้าใครเล่นไม่เป็นเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดแบบว่าคนอยากเล่นตามเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีเล่นตั้งแต่ต้นเลย ก็คือเดี๋ยวผมจะไปเล่นตัวไก่แล้วกันนะครับ แบบตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ ก็ ขายหมูให้ระบบเนี่ยไม่ได้แปรรูปนะ ก็คือแบบซื้อมาขายนะครับ หรือว่าแบบมีหมูอยู่แล้วเงี้ย อย่างเช่นตัวเนี้ยก็กดจิ้มไปแล้วกดขายได้เลยนะ แต่ว่าเราจะไม่ขายตัวพวกนี้นะ เออ เราก็จะซื้อหมูแบบกากๆมาแล้วกันนะ นี่ หมูซื้อมาแล้วก็ขายอย่างนี้เลยนะครับ อืม สามครั้งใช่ไหม โอเค ไปไหนละ โอเค ถ้าหมูเป็นรูปหิวแล้วก็เพิ่งซื้อมาหรือหมูเพิ่งคลอดต้องรีบให้อาหารนะครับทุกคน ไม่งั้นเพื่อนเราจะมาขโมยหมูได้นะครับ โอเค ขายเรียบร้อย หมูในระบบ อ่า ครบแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ เอ่อ โอเค ครบ แล้วก็ แล้วก็ทำภารกิจให้เสร็จ แล้วก็นี่แหละ เก็บเหรียญที่ตกในฟาร์มของคุณ สามสิบ ครั้ง ก็ต้องรอหมูหิวก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็รอไป เรียบร้อยครับ หมูเก็บได้สิบแปดตัวแล้ว ยาย เอาละ พอหมูเก็บได้สิบแปด เขาบอกว่าอัพบ้านของก็จะแพงขึ้น โอ้ จริงด้วยครับ ผักกาดจาก สี่ร้อยห้าสิบ เป็น หกร้อย ครับ บ้าจัง <laughs> โอเค เราจะมาเร่งกันเลยนะ เรามียาเร่งคลอดหรือเปล่า เรามียาเร่งคลอดระดับหนึ่ง ซึ่งมันยาเร่งคลอดถ้าเป็นเป็นเหรียญเนี่ยต้องใช้ ต้องใช้สองอันเนาะ ยาเร่งคลอดแพงกว่าเดิมโคตรเยอะ รู้งี้น่าจะซื้อตุนตุนไว้นะเนี่ย นะครับ เอาละยาเร่งคลอด เมื่อกี้เราใช้กับตัวนี้ไปใช่ไหม สี่คลอดออกมา ได้อะไรอ่ะ ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย โฮโฮให้อาหารก่อน เชี่ย โอ้โห ได้แองเจโลทุกคนได้กรอบส้ม กรอบส้มนะครับ ที่ผมดีใจเพราะว่านี่นะครับทุกคนอ่ากดไปที่กดไปที่ร้านค้าแล้วกันนะ แล้วก็หมูนะครับเนี่ยครับเริ่มแรกมาเราจะซื้อได้แค่กรอบขาวนะครับกรอบขาวพวกนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดอัพบ้านไปเวลสองเนี่ยซึ่งตอนแรกผมเป็นเวลสองอยู่เนาะก็จะได้เป็นกรอบกรอบพวกกรอบพวกนี้ครับกรอบเขียวนะครับ แล้วก็พออัพบ้านไปเวลสามแบบเมื่อกี้นะครับ ก็นี่ครับก็จะได้กรอบฟ้านะครับทุกคน ซึ่งกรอบฟ้าเนี่ยก็ซื้อมาก็อาจจะผสมคือหลักการผสมพันธุ์ของหมูก็คือ ถ้าเราเอาหมูขาวไปผสมกับหมูเขียว ก็จะมีโอกาสได้หมูขาวกับเขียวเข้าใจไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราเอาหมูขาวไปผสมพันธุ์กับหมูฟ้าก็จะมีโอกาสได้ขาวเขียวฟ้าฮะแต่ว่าถ้าเกิดเอาขาวไปผสมม่วงเนี่ยก็จะได้เป็นมีมีโอกาสได้แบบขาวเขียวฟ้าม่วง แต่ว่าม่วงก็จะโอกาสได้ยากเพราะว่ามันก็จะมีแบบเขียวขาวฟ้าติดมาด้วยเข้าใจไหมเออแต่ถ้าเกิดแม่พันธุ์เราอ่ะเป็น สีสีเขียวอ่ะอ่าแล้วก็จะแบบ ไม่ได้ไม่ไม่มีโอกาสได้สีขาวเลยทุกคน อ่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่พันธุ์ผมอ่ะที่ผมเอาไปผสมเมื่อกี้คือพิกซี่นะครับเป็นสีม่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเอาไปผสมกับของเพื่อนที่เป็นสีส้มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสได้หมูแค่หมูม่วงกับหมูส้ม ซึ่งผมได้หมูส้มมาทุกคน หมูส้มมีความพิเศษยังไงนะครับหมูส้มอันดับแรกเลยที่เป็นพิเศษก็คือไม่มีขายนะครับ มีขายแค่สีม่วงนะครับ สูงสุดซึ่งสีม่วงต้องบ้านเวลแบบว่าบ้านเวลขั้นต่อไปคือแบบต้องเวลนี่นะครับสี่สิบห้านะครับอีกไกลเลยนะครับหนึ่งคือไม่มีขายครับผมสองคือหมูส้มเป็นหมูอมตะนะครับทุกคนเป็นหมูขั้นสูงสุดเป็นหมูที่ไม่มีวันตายนะผม หมูที่มีวันตายก็คือจะกดเข้าไปที่ตัวแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างเช่นหมูช้างผมเนี่ยนะครับ กดไปที่จมูกช้างนะครับเห็นไหมครับเวลาหมูเสียชีวิตอีกแค่สิบหกวันน้องก็จะตายแล้วก็ต้องรีบขุดให้น้องอ้วนแล้วก็เอาไปแปรสภาพแปรรูปขายเป็นตังค์นั่นเองนะครับผมแต่ว่าทำไมถามว่าเอ้ยทำไมหมูหมูช้างเนี่ยมันเป็นสีส้มเหมือนกันทำไมมันมันมันตายได้ คือหมูช้างเนี่ยผมจะเรียกว่าเป็นหมูส้มที่เกลือเกลือแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่ามันตายได้มันมีอายุอยู่ได้ยี่สิบวันเหมือนหมูม่วงนะครับคือหมูม่วงของผมเนี่ยอย่างปีเตอร์แพนเนี่ยนะครับก็มีวันตายได้นะครับผมเพิ่งคลอดมามันอายุได้ยี่สิบวันใช่ไหมครับก็เพิ่งคลอดมาก็เนี่ยครับ สิบเก้า วันก็อีกสิบสองอีกสิบเอ็ดชั่วโมงเนี่ยครับก็คือเวลาที่น้องจะตายนะครับผม ประมาณนั้นนะครับครับแล้วก็ถามว่าถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดแบบเอาแม่พันธุ์ของสีสีส้มกับสีส้มไปผสมกันเลยก็คือจะได้แต่สีส้มใช่ไหม ไม่ใช่นะเพราะว่านี่นะเดี๋ยวดูคอลเลกชันหมูนะคอลเลกชันหมูนะครับ นี่นะครับหมูของสีแบบอย่างเนี้ยเห็นไหมครับมันจะเป็นคู่กันเห็นไหมครับนะฮะฟักทองกับฟักทองเนี่ยเห็นไหมครับก็คือตัวผู้กับตัวเมียอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับอันนี้คือตัวผู้นะติดโบคือตัวเมียเห็นไหมครับ อันนี้คือคู่กันสีม่วงก็มีคู่ครับอย่าง อย่างอันไหนอะ อัน อัน อันเนี้ยอะ หมู ไอหมูเนี้ย หมูนี้ หมูหมาเนี้ย กับหมาที่ผมมีเนี่ย อันเนี้ย ก็คือจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับ คือสีม่วงก็คือจะมีคู่ แต่ว่า หมูสีส้มจะไม่มีตัวผู้ เอ้ย ไม่มีตัวเมียนะทุกคน จะผสมเป็นแม่พันธุ์ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หมูสีส้มเป็นได้แค่ เอ้ย หมูสีม่วงเนี่ย เอ้ย เลยพูดผิด หมูสีส้มเนี่ยเป็นได้แค่พ่อพันธุ์เท่านั้น ก็คือเราต้องเอาสีม่วงของเราไปผสมกับเพื่อนที่เป็นสีส้ม นะครับ ถึงจะมีโอกาสได้ ซึ่งผมได้แองเจโลมาทุกคน ภายในครั้งเดียวอ่ะ โอ้โห นี่มันฉลองให้กับคลิปของผม บ้าน่ะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นครับ ไอตัวที่ท้องอยู่อีกหนึ่งตัว มันต้องไม่ทำให้ผมผิดหวังฮะ เอาวะ เฮ้ย เอาวะ เอาวะ ไป มันต้องมาดิวะ มันต้องมาให้สุดดิ เออ โอ้โห แปดหมื่นเลยเหรอ อ่ะ จัดไป ปึ๊บ โอ้โห เงินลดแหลกลาน นี่ปะวะ เอาละ เฮ้ย หิวน้ำมากินน้ำก่อนนะ จะได้แบบเต็มใจคลอดให้กู <laughs> โอ้ย ได้ดีใจแล้วได้ ได้ ได้ส้มมานะครับ เอ้ย เอาละ เราพูดมากทำเพลง นี่เลย เราก็จะฟักมาเลยดีกว่านะครับ ดูซิว่า เราจะได้ตัวอะไร ได้ตัวอะไรวะ ตัวไหนอะฮะ อ๋อ ได้ปีเตอร์แพนครับ อ่า โอเค ปีเตอร์แพนก็เป็นหมู อ่า สีม่วงธรรมดาเนี่ยนะครับ ผมมีปีเตอร์แพนสองตัวด้วยประเด็น ก็นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ก็แอดมาได้นะครับ นี่คือ UID ของผมนะครับ ก็สามารถแอดมาได้เลย แล้วผมจะรับเพื่อนนะครับ ก็เข้ามาให้อาหารหมู อ่า ช่วยแบบอาบนงอาบน้ำให้น้ำหมูผมได้นะครับ แต่ขออย่างหนึ่งขอร้องเลยนะครับผม อย่าวางยาหมูผมนะฮะ โอ้โห หมูผมขุนมาอย่างอ้วนเลยนะครับ อย่าวางยาผมนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ซึ่งก็ไม่น่าจะจำเป็น ผมจะไม่ไปขโมยหมูใคร แล้วก็ไม่ได้วางยาใคร เพราะฉะนั้นก็แอดมาเป็นเพื่อนกันได้นะครับ เดี๋ยวก็ แล้วก็แบบเพื่อนบางคนที่แบบว่าหมูมันหิวข้าวอะไรเงี้ย ผมก็จะแบบ ผมชอบซื้อผักกาดเอาไว้นะครับ แล้วก็เอาแบบเนี่ยผักกาดผมมีตั้ง สี่สิบกว่าอัน ซึ่งผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ผมใช้พวกอาหารเพชรเนี่ยนะครับ กับพวกเบอร์เกอร์ สี่สิบ กว่าอันเนี่ยคือผมเนี่ยจะไปให้อาหารของหมูเพื่อนนะ เพื่อไม่ให้หมูมันหิวข้าว แล้วก็โดนขโมยนั่นเอง ในบางคนที่ผมแบบอยากกดเข้าไปดูนะ ประมาณนั้นนะครับ ก็แอดมาเล่นกันได้นะครับ อันนี้เป็นการแบบ มาอัดคลิปให้ดูคร่าวๆ เนื่องจากว่าผมชอบมากเลย แล้วก็ผมกำลังจะเวลอัพด้วย ก็เลยมาอัดให้ดูกันนะครับ แล้วก็มาอัพฟาร์มให้ดูกันนะครับ แล้วก็โคตรพิเศษเลยก็คือฟักได้หมูสีส้มมาคือหมูพิเศษนะครับผมหมูอมตะนั่นเองนะครับ เออ แล้วถ้าเกิดแบบคนชอบเยอะๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะ เผื่อผมอาจจะมีแจกหมูก็ได้นะทุกคน เออ ผมอาจจะผสมหมูม่วงให้แล้วก็แบบมาขโมยเลยใครขโมยได้ขโมยไปเลยอะไรเงี้ย เออ หรืออาจจะแบบสุ่มแจกหมูส้มก็ได้แบบส่งให้ไปเลยนะครับ ก็แอดกันมาได้เยอะๆ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวถ้าชอบเดี๋ยวจะมาทำอีกนะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย